ดีใจมาก
มึงพูดเองเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เอาป้อมเน่ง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 
แดงสาฟัง
เงียบเงียบ
ก็ดีใจที่มากันในวันนี้
เออ
ถ้าฝนไม่ตกก็คงมากันมากกว่านี้
ทำไมวะทำไม
ก็คนไปตีกบ
มีเรื่องอะไรกัน
พอแล้วจำไม่ได้
ขอวิชาการ
โอเค
ขอวิชาการ
วิชาการ
เนี่ยเพื่อนๆมากันเต็มเลย
เพื่อนมากันเต็มเนี่ย
ถ้าโปรแกรม Photoshop บอกผมก็พูดไม่ได้
โฆษณาโฆษณาด้วย
พอแล้ว
โคตรเจ้ายาก
เขาไม่ได้ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูร้อนกูร้อน
เร็ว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 
ถือแรงไว้
เรียกลูกหลานมาทีละคน
ใช่แต่พอผมขออนุญาตเป็นคนกดนะคน
ไม่ใช่
อ่ะไหนไหนไหนมันก็นั่งอย่างนี้ละพูดหน่อย
สับเพสัตตา
แต่ไม่ตาเออมึงดีใจไหมที่กูเป็นอย่างเงี้ย ดีใจ
ดีใจ
เออ
จะบอกเพื่อน
ชื่นใจ
เลิกแกล้งกูอะไรเงี้ย
เออกูเป็นอย่างนี้นะ
กูเป็นคนอย่างนี้แหละเออ
ชอบ
ให้อวยพรเพื่อนหน่อย
ปีใหม่ปีใหม่
ตามวิธีป้อมต้องนอนแล้วกางแขน